พวกหนูเนี่ยออกไปตามหาข้าวเสาไห้ในเป็นพันธุ์ข้าวที่สมัยก่อนเขานิยมปลูกกันแต่สมัยนี้มักจะไม่มีแล้วเขาเรียกว่าข้าวพันธุ์เจ๊กเชยได้ความรู้มากมายได้ประสบการณ์หลายอย่างนะคะแล้วก็ได้ฝึกเกี่ยวกับตัวเองด้วยว่าเราไปสู้กับคนอื่นเนี่ยเราไปแข่งกับคนอื่นเนี่ยเราได้ไหมเราทำได้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้น่ะมันไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราหรอก นอกจากเราจะพยายามแล้วก็ขยันอดทนที่จะทำมัน ก็รู้สึกว่าตัวเองยังยังทำได้ไม่เท่าพระองค์ท่านเลยยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งเลยค่ะก็จะทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดเหมือนที่พระองค์ท่านทำค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะหนูว่าถึงเวลาที่พวกเราควรจะ ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็ควรจะอนุรักษ์สิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำมาให้เรา